อีกจุดหนึ่งนะครับน้องผู้ชมฮะ ไปดูที่เลยกันบ้างกองกำลังสุรศักดิ์มนตรีโดยพันเอกณรงค์ วิชญาณวรวุฒิผู้บังคับการกองบังคับการควบคุมที่สามไปตรวจเยี่ยมการปฏิบัติภารกิจของกำลังป้องกันชายแดนกองร้อยเคลื่อนที่เร็วกองพันทหารราบที่หนึ่งกรมทหารราบที่แปด สนับสนุนภารกิจกองกำลังสุรศักดิ์มนตรีและสถานีเรือเชียงคานหน่วยเรือรักษาความสงบเรียบร้อยตามลำแม่น้ำโขงเขตหนองคายอำเภอเชียงคานจังหวัดเลย สกัดกั้นยาเสพติดคุมเข้มช่องทางผ่านเข้าออกชายแดนแม่น้ำโขงตามนโยบายกองทัพบกในเรื่องการเพิ่มความเข้มงวดในการสกัดกั้นยาเสพติดตามพื้นที่ชายแดนและให้เหล่าทัพสนับสนุนการจัดประชุมเอเปกตามมาตรการรักษาความปลอดภัยด้านต่างๆอย่างรัดกุม และให้ประสานงานด้านการข่าวกับหน่วยงานต่างๆติดตามข้อมูลข่าวสารทั้งในและก็ต่างประเทศพร้อมประสานความร่วมมือกับประเทศเพื่อนบ้านในการจัดชุดประสานงานประจำพื้นที่ชายแดนบูรณาการร่วมแก้ไขปัญหาความมั่นคงยาเสพติดของผิดกฎหมายและลาดตระเวนร่วมกันด้วยนะครับเพื่อให้เกิดผลอย่างเป็นรูปธรรมครับ